ประตูคนทางเราพี่น้องเราหุบไปเลยไรมือไหนจะขึ้นเฮือนอันนี้ฮะมืออื่นอนี้ขึ้นเลยอ๋อขันมุ้งแล้วเดีขึ้นเลยนะพาอย่างบทันใช่เดี๋วขึ้นเลยบนนาเอาบ่พอใจแล้วนาขตูผ่าเอาเลยผ่าเลย สบายดีแหละสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ตสุขสุขคนเนาะว่าจะเป็นทางไทยภาคลาวหรือว่าจะเป็นทางต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่่ชองยูทูบอเบนสตูดิโอหรือว่ยเฟสบุ๊กแฟนเพจเบนสตูดิโออีกแล้วพี่น้องเนาะเสริมมือดีทางบอเบนกันได้อยู่บ้านขอตู้พนแต่้าวๆนะพี่น้องเนาะเสริมเป็นแบบเมื่อวานนี่ทางเฮาหอมบริการเมืองพี่น้องถ้าว่ากับเมืองเผื่อมาคอดมบิดมันกะคนขังจะไปเวลาโดนพอสมควรเนาะพี่น้องก็เลย มอเต็กับเมื่อคืนนี่พี่น้นะองเนาะเพราะว่าทางเรากะหา,าเอาไว้ภักรราชาเช้าแถวนี้นะพี่น้องเนาะทางในบ้านผลฮ่าบอบอยู่บนบนะเช้าหันเนาะทีแหลก็จะไปทำโพตู้เผลเป็นอีพีถัดไปเนาะมาบริพนธ์ครับดูผลหว่านนะพี่น้องเนาะตาบอดแต่กระดุใด็ทางหลังเบาเอ็นวะละทางป่าเราดีใจเราได้ดินเป็นของตัวเอง 5, กินสิมาแมตต์กูสิมาดูเงินเงินสี่ล้านกี่นะพี่น้นะงองเนาะถือว่าถือได้เบาเอ็นว่าบวแพง เด็กชิบุมีบ่กเอ็นก็คิดว่าบ่แพงจะนี้ก็อาจจะซื้อได้หนะุ่พี่น้องเนาะท่านก็นเข้าไปหาทางพอตู้เหอนเลยหนุ่พี่น้องเนาะนี่พอตูเเนะอนะอต้เหมือนทางนี่คนตาบอดทางเนี่นะุ่พี่น้องอ่ะเพิ่นก็นจะพันไปโลกขี้ดิน,นอพอตูเ้เหมือนหนุนะพี่น้อง พอตูคนทางเรพี่น้องอเราหุบไปเลยไรสบายดีเ้อพอตู้โอ,โอ้ทางหญ่าเนาะคนทางหญ้าเนาะทางหญ่าเนาะดีใจแฮงบ่ดีใจได้เฮือนดีใจได้ดินพ้อม ทางเนี่ยเห็นหุ่งบ่อทางลูทางไปทางไปเลยเลยงมเอาทางเลยงมเอาเลยพันขี้ดินไปเลยโอ้ยพ่อผ่านยังบองเนาะผ้าใหม่เพื่อชื่อให้ชิได้าไบอมาทางแล้ผ้าใหม่ต้องเอาผ้าเก่าๆนี่แล้วเอาผ้าใหม่ทางนี่บดได้อีกด้วยเถื่อขินนี่ปลาเถื่อขินพี่องบดเนาะ มีใจได้เฮื่นเลยทางเลยเนาะโอวตู้นวมาดีใจใเฮื่นทางไปเลยบริสุทธ์ล้วะเนี่โอ้ยเนาะแต่ก่อนนี่บริยานแบบนีมเนาะ ตาบอดก็คือโบตาบอดง้มไปโลดไปนี่เนาะดีใจเหรดีใจแฮงเนาะบอดท่านมีบอย่านนนองทำประตูเพิ่นว่าบอดกับบอย่านแบบนี้ cho nó đi mà hay, ông bán cho nó sự mà hay. tôi bên cái này bỏ rồi này. lúc này mới mới mua bà khâu mà. ชงชานเพื่อนอย่าลดนายเผื่อลายบ่ดยอยน่าลดนายเพื่ลายกานเป็น,นโทษแล้วเนาะให้กินเพื่องไ่เพื่ก็ใกินไก่ก็แม่นนอนทำเพื่อให้าเือเนไปอไอยไหลาไอะไอยัออเยงเก็บไว้บ่ตอนนี้ฮะดย,ะดย,ดยลือมันให้่เด้อูมาขอนำเชื่อยาชูไปพวกนั้นหัดนเขาแม่และเพิ่นมาซอย มา,า,กกาม่และหลอดพันธให้หลดงามซ้ำยังไอต้นชาดอีก่ออยู่ยังบุกเข้ามานี่นี่นทอยเข้ามาหนีเลยบ่ดยออเอาเข้ามาให้ก็บุกเขา้าโซชานปืนแต่เป็งานชานพ่ออยู่แล้วร่ำรวยปืนกนจ้ดใจติดใจดูเนี่ยชิดใจฮะราปลดไ้ายปูเลยทุกโต้ืนกนด้ดย ไปพ่อสามีให้เพื่อนได้คว้าจุวนี้เอกช่วยพ่อได้เลินำให้รวยสุกทานกันมาคิดจะให้ทุกดีซึ่งกันไปโหลดเลยพี่น้องไว้ซึ่งกันมดทุกพอตูเราจะลุกไปโลดลราพันไปโลดที่หน้าผ้าเราจงว่องเรพันไปโลดถือหินโมหินโมจักเนาะคนโมหินถุงพันไปเลยพันอย่างเดียว ตาบอดแจ้งนะพี่น้องเนาะเห็นแบบโมมัวเห็นบมดชัดเจนคือเขาวว่า่าไปขุดหางจระพอไปขุดจะกันให้ลุงใครจมีหายบะมีเงินมีคำ่แหละลูกเอ้ยใครจะมีปัวใคาก็บ่มีเงินมีคำเนาะบ่มันดิทิฟซาวพันไปขุดเนาะชิฟซาวพันในสิมีอยู่เนาะอันนี้ไปขุดน้องพี่น้องขุดตาอันตาให้มันเห็นหุงมันโต มันแางจะแพงอยู่ได้น้าบาทเนี้ยเล็กจะบ่อท่านผมบอกอีกพอหนิคนไปเห็ดเช่าบ่แล้วเราไปนะไปหายไปหนาเลยด่าชุอกันตาใส่ผู้ยิ่งงั้นบอดอีกทีได้คนเพ่งทุ่งยังได้ยั้เพ่งก็ดีเลยเลยคนบอกกับพ่อตู้เนาะพ่อตู้ยังม้วนเื่อยเนาะด้วยพอจะไปกันเงินก็ไม่พอกเห็น ยงมือเชื่อซไปวดตายแลวอยู่ไปแบบนี้เนาะ็นมเือยังโมู่ถ้ามือล่นจะซื้อเมืนว่ามือได้จะขึ้นเหือนอันนี้ฮะมือ่นอนนี้ขึ้นเลยอ๋อขันมุ้งแล้วเดี๋ยวขึ้นเลยนะพาอยัางบทันใช่เดี๋ยวขึ้นเลย บน้าเอาบ่นาเขาพอใจแล้วนาเขาตู้ผ้าเอาเลยผ้าเลยเห็ดแบบไวเอลี่นี่ฮะมันเบื่อเฮือนลังเก่าแหละเบื่อเฮือนลังเก่าแล้วบ่เนี่ยโดยแต่เก่านี่ท่าได้บ่เนี่ยท่าบ่ได้แล้วท่าบ่ได้แล้วยกดีใจเลยเฮ้ยเฮะเดื่อรังใหม่เลยจะขึ้นเลยเนาะโดยบ่มีท่าบ่เนี่ยมีท่าแล้ แต่ว่ามีชั้นมุกิิปูอะไรกัขึ้นลละลนบนโต๊ห้ามนี่เนาะด้ยแล้วผลตกหามยังเคยนอนมาเลยเนาะอยออ้ามากันยังน่าแม่เลยเยแหงหันเปียกนั่นแหละเปลี่ยกันแหงนั่นเลยด้วยอ๋อกมากระตาเอาสามาลตากเอาด้ยแจมาตากเอากตไม่แรกกะ เชือมันบ่แห้งกันงอชุ่มเลยมันแห้งบ่นาวตื้มบ่บ่แหงแล้วกระโตเลยได้ผลผลิตตกแห้งเลยแห้งในกระโตเลยตับเป็นตับก SO ั um, so ๊มเลยอ๋าใสถองไปปูเล่าไปเลยไอ้บ้านไอ้เหมืองเขาหมู่ห้องใส่ยุ่บหันคาำมาหันคันเลยไอ้บ่โดนคือเดียวไปห้องใส่หมู่คู่นีแหละอ๋าเดี๋ยวนี้จะห้องใส่หมู่คู่แล้วเนาะโดนอ๋อ ดินก็มีแล้วเนาะเพื่อนก็มีแล้วบ้านนี้อยากห้องสมูแล้วบ้านนี้แต่กมูมาหามิติอยากล,ลี่โอ้ยเล็กลี่แล้วเป็นปากเลยอยู่ขาวาวโอ้คขากิดคุยเจอตอายเขาชิจิตายแล้ว,ว, <c oughs> วแทมไม่ได้คิคุยไอหมูเนาะ มุมพัดเวล์ขีดว้าวขีดคุยมุมมาหาใเมอยเลยเฉมอยเลยรี่ในตู้แบบบูมีคนเลยบหมนคือบูมีคนเนาะข้อมือในตีดจะมุมบัเออ่านนํามาแต่บนนอนแล้วเนาะเห็นทางบ่เห็นงมไปอย่างเดียวถุงยังางนี่จิใจของผอมบถูกยังงมทางเลยเนาะพันอย่างเดียวพันนัพันนี่เลย พันถึกคำใครเนาะ <laughs> พันถึกเส้นคำเนี่ยหว่วย <laughs> <laughs> บอกแอนก็จะคออยู่จากพิงหนึ่ง <laughs> <laughs> ย่ายอยู่บ่โอ้หายแล้ว <laughs> <laughs> ปาันปัันคูละครกิโลเนาะ, <laughs> <laughs> ะทางไปลอง พ่ออไปที่เนาะพี่น้องมันบนุนพันต์เนาะก็มีพายุทีใใ่ไทเนาะขับมันมีแน่นี่โอ้ยพอดีเพิ่นเอาไปตะโดนคนอื่นเขายังตาดีกว่าเฮาเน้อ,อม,มันมคือว่า,วาเขาถ่านมันมีถ่าแล้วนี่แหละเนื้อ ข้างหน้าฝนเกิเฮือนอยู่นะพี่น้องเลยพวกคือทางเอาเขาพอตู้เนี่ยมาอยู่ทางล่างนะพี่น้องมาอยู่บอนอ่าพี่บนสี่เพิ่นทางป่าทา,าวเบาเซนเพิน่นวะทางพอตู้เนี่ยเลยเบาแซนไล่เราอะไอ้ที้ใ,ใครเน้นเบาแซนมาพอได้มีทางเขาเราอะ หายคือหลดเบาเอ็น hey, ก <c oughs> ับบวพรเป็นปัญญาก้องรีบไปทนายใครหลดจักเยอะอีกมืออื่นมือคือก็รู้ว่ากันเบาเอ็นกันได้บางทีได้ความอวยพรจากพ่อตู้ไปเลยอย่างล่มล่มคุ้มคำเน๊ะเด็กหกโตแล้วเออนเลยอมี้เลย นี่แต่บ่อจอยบ่มาเนาะบ่อจอยจ้ทางใดอ่ชื่อจามาชื่อบ่อจอยคือชื่อบ่อจอยเป็นอะไจังมาจื้อบ่อจ่อยต่างหมู่บ่มันเป็นยังไงจังว่าต่างหมู่่มันเก็นางจั่าื่า้ดว่บ่ลายคนได้จื้อบ่อจอยพอตู้คำปานี่ผมก็จื้ ไปใช่คเขาจืดนะจะเป็นอย่าง้วก็ม่เชนยบอกคือคนมาบักไลายพอตู้บ่จืดจืดแต่บ่จอยบ่พอดกับบ่จืดจืดแต่บ่จอยแล้วบ่พอดพาไปพามายังบ่จืดงานเดแท้คีลอเป็นบ่พอดเลยบ่จืดบ่จืดบ่จอยโ้ยบ่พอดล้วทีนนอยใจเลยบั่นแต่มาเลยโชคดีทุกคนอ๋อแห้ง อยู่ดีม่แห้งแล้วทางลูกกับทางพ่อตู้กันอยู่ดีม่แห้งคือการบางจอยก็ให้ชิ้กเล็กนะเพื่อนกๆมาช่วยพ่อด้วยบางจอยก็ชิ้เล็กอย่าไปลืมคุณพ่อพี่เยมากอ่ะให้เปิดชุดนี้มันไกลเพิ่นบัมาบ่อจอยฮะเพิ่นอยู่ทางชิโน่เพื่นบอกแนนอยู่ทางเดียวกันนั่นแหละอแต่เพิ่นข้าวียกทางานเพิ่นแหละเพิ่นก็เลยบุมาเพิ่นก็เลยโอ้ขณะเทนายกี่มาน้ำเพิ่อนวะน้ำ แปนเมื่อแรผู้พี่น้องเลยหลายกองและทั้งประตูมันอานามานี่ไปเพื่อหายเพื่อหายลมรถเพื่อนเนี่ยางตู้นิ่งก่อนคิดรถเพื่อนเพี่นเพื่อนลมรถจ้ารถนายเพคนมาเนาะเออรถใหม่ไปบุเชิปลาเหล่าเพื่อนชงชาลพอเอ้ยเพื่อนยังยังบดใช้ได้รถเพื่อได้รชงชาลพอคโอเค พยายามทางเนี่ยให้มัน,นเส้นเดชต่อามาพี่น้องเบิ่งผดทางป่าทางประตูพอนี่จะทางให้มันแล้วเลยประตูพอดีมาอันป่าตัวนี้นี่เป็นเราเนี่เราจะทางให้มันแล้วเลยหอเราจะให้มันแปนต้นหับบอ่อแสนมาเราอ่ะยังไงบอ่อแสนมันก็เข้ามาเลยนี่ประมาณชิบมงนี่คนก็จะเข้ามาจ่ายเงินเรื่องดินเรื่องดอนแล้วก็เส้นกันให้มันเรียบร้อย ห <ừ. S 2> ลังจากนั้นทั้งทีมงานเ่ากันจะได้กล้าบลงบบดนี้ภูแลอีกมืออ,อ,อื่นผูแลหรือว่ามึอฮือกันจะได้ขึ้นมาอีก เราดูได้ประตูแต่ก่อนเราเป็นคนดูเป็นยังไงแต่ขาตาเสียนี่แหละนะพี่น้องตาเราเสียแล้วก็เห็ดยังไม่ได้ก็เลยยากไปใส่มาใส่ก็ได้แต่ก่อนนี่ไปได้มาได้สำหรัยรุ่นชิปห้าเราอะไปเห็ดยังไงน้ำพิงหนงแต่ก็ยังดีเพิ่นได้แค่ได้ซานเพิ่นเพื่อนชานลานแปนกันยู่พูดแล้วปุ๊บมันเปเพื่อนาญลานแปน เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องเอพซีเขาไปเลาะเบิ่งทางในกเ็เด้อพอตู่เด้อแต่ฮูแลาวฉีดีกหูพอถ้างขมป่านพอถ้างขมป่านก็ฮูดีได้แล้วก็ได้<ม>ยี่สิบสองปีฮูดีขนาดพอถ้างขมป่านก็ได้แม่นนี่ดิพี่นอ้องทางเพิ่นก็เห็ดหลังจากแล้วิ่นก็บชิมา่ารังนี้ออกรังนี้ออกเด็กก็จะอ่ะอยู่บา้านหลังใหม่พอตอาเมื่ออื่นนี่จะขึ้นพอตู่แล้วเา เราจะขึ้นไว้ขึ้นมาไดนสร้างเหตีดทันบ่บ่อยสร้างเหตดทันอยู่บ่พอตู้แล้วจะขึ้นเมื่อื่นหรอได้แล้ววะเออขึ้นมื่อื่นเลยแล้ววะบางทีกับมือแรงนี่แล้ว่ะแล้วยืเผ้าให้ใจห้อนกว่าห้อนไว่รุนไวรุ่นยังไม่ได้สั่มเราได้หนิมือแรงแล้ว่ะบางทีกับมือแรงเลยแล้ว่ะ ใส่ตรงมาเลยปูแป้เลยแล้ววะขึ้นนอนเลยบมุ้งก็ได้แล้ววะคนบนตงห้ำละวาโอ้แล้วห่งใจหอนอะไรอ่าเจ้าห่าหอนผูกเป็นวัยรุ่นเนาะน้องพี่น้องซึ่งวันนี้อายเป็นกาเสียดคุกชุดความสามารถนี่แหละ่อใสก็เอาน้องพี่น้อง หลังจากนั้นกับเพิ่นว่าจะอันใสอันซิญวมันก่อนเนาะจังไรลอันไรลซังกะสีถึกเนาะอันนี้เพิ่นยันไรลบัถึกเพิ่นว่าใสซิญวแล้วก็จะซื้อสังกะสีมาว่ามันถึกจักพูดจักพูดนะท้าซื้อมาก่อนเลยมันบวถึกอลไรที่ยากก็เลยเพิ่นใช้ซิญวก่อนเพิ่นก็หลังจากนั้นเพิ่นก็จะเอาอันนั้นมาอันนั้นเพิ่นว่า

แบบไซโพนยันงมัน่นวัฒนธรรมมีทำได้น่ะเอาไม้อันตัวนีย้ยูหัวมันได้หรื่เอาไหมสียย่แปดยูหัวมันเข้ามาตอกตีนมันออกไปนะไอ้เห็นว่าทำตีนมันออกหัวมันแวมเข้ามาเออตัวน,นั้นแหละอ่ะ <laughs> anh đi, khâu là đi à? Anh đề, anh đề. Hả? Đừng quên bình Cái bừng thằng nào đâu phía đông? Bừng thằng nào coi Đi ทำประตูโจยฝันอยากขึ้นแมลงิ่นมาชินอนนี่เลยทิมแบนขึ้นแล้วนอนได้เราอ่ะ เจ็บมับบาดนี่เนาะคอยปล่อยเด้อมันดีดได้ยังยังไม่ได้มีอะทำได้หนาพอพอด ไปซื้อตะปูวะตะโพตะปูพออีบ่น oh ี um, ่ยนะเงี้ยนตะปูบ่พอมาถ้าเราออกนอกเลยโทรให้เราซื้อขมาโม่พอซื้อตะปูแปดบ่เออซื้อตะปูแปดโลหนึ่งพอบ่หรือว่าชองโลแบ่ช่องโลทำได้บ่ไห้ sửa chặt xong lô nó bằng khi dùng khỏi mưa nó à. sửa chặt xong lô nó đứng khăn là mới bảo xe con nó mới đi đừng đừng thằng à. này <laughs> nè tọc mưa tên đấy nè hứ bụt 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 cái lăng mưa tên khẽ nè

อ่ามันอ่อนถึงน้อยหนึ่งก็โคดรเลยตะปูก็ได,ดะะ้ไม่อ่อนแต่ก็อนนะ่อนตะปูมันแข็งอยู่ใดคนมือนแห่งอ่อนลองอ่อนลงตะปูหูเป็นตาตะปูก็ได้อันเดียขอซองแล้วแล้ว,ลว,ลวน้องพี่น้องบ่ได้เพิ่งจะใส่อกไก่ลราอยากหนึ่ก็ใส่ซี่งวใส่ข้าวโอ้ยประตูโจยนาะยอยู่อหรือมึงนี่นเบิรงนักแล้ว เราโอยู่แล้วใจหอนแล้วอยู่แมลงเลยเอาแป้นขึ้นก็ได้เรวอ่ะท่าบได้แล้วแต่กอนแลนอนจะนี่นอนได้แลรวบัดนี้ท่าบได้แล้วเราอะโอเคน้องคลิปนี้กับผมยิงลกันจบคลิป ไปคลิปหน้าคลิปไหนพี่น้องพบกันใหม่นะพี่น้องเนาะอ่ะสวัสดีและสวัสดีพี่น